Kick.
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำ TN Auto Car อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำมีกระบะเป็นตัวแคปมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Isuzu Super Platinum นั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ตัวยกสูงโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ปี 2010 นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆคันของเขากันเลยดีกว่าว่า D-Max Super Platinum คันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้านะคะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ ไฟหน้าก็เป็นไฟแบบข้าวหลามตัดนะคะ ตัวนี้มีอินเตอร์ด้านบนด้วยนะคะ ที่ฝากระโปรงสำหรับสีตัวถังก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมบางจากโรงงานเลย มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะ ที่เป็นขอบ 16 นะคะสำหรับคันนี้สีเงินนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วลายเส้นที่เป็นโครเมียมนะคะ กระจกข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว แล้วก็สามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ในตัวเลยนะคะ มีคิ้วกันสาดติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ สำหรับในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของ Super Platinum คันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัวแผงประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ความเดิมของตัวซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดนะคะ อันนี้คือแบบให้ดูกันทุกคลิปเลยนะคะ นี่ให้ดูเลยว่ามาร์คสีน็อตไม่มีขยับจริงๆนะคะ รับประกันไม่มีชนแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 212,000 โลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถบ้านแท้นะคะ เราขายรถบ้านแท้เลย ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะคะ แล้วก็กรณีซื้อสดนะคะ เราฟรีแวตให้ 7% นะคะ ไม่ได้เก็บนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวจอนะคะ ก็จะเป็นจอ Kenwood นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวนี้ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะคะ ภายในก็ยังสวยใหม่กิ๊บเลยนะคะ ภายในยังสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานกันเลย ตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หุ้มให้ใหม่เลยนะคะ ตัวหนังสีดำ สภาพเบาะยังสมบูรณ์ใช้งานได้อีกยาวเลย นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแคปนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้ยังเป็นแคปที่เปิดไม่ได้นะคะ เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ความเดิมนะคะ นี่ให้ดูเลยสติกเกอร์ทุกอย่างการันตีรถเดิมจริงนะคะ รายละเอียดภายในก็ยังใหม่สวยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ภายนอกนะคะ เหลี่ยมสันคมต่างๆ คือรถเดิมจริงนะคะ แล้วก็แชสซีช่วงล่างนะคะ อันนี้มีซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันคมคือแบบรถเดิมนะคะ ด้านหลังมีกันชนมาให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยตัวนี้นะคะ ตัว Super Platinum เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความเดิมของตัวกระบะท้ายกันบ้างนะคะ นี่ความเดิมของตัวรถน็อตไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คคมชัด แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ ก็ ไม่มีแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่ก็มีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ อันนี้ให้ดูสองข้างเลย เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ ด้านล่างมียางอะไหล่ให้เรียบร้อย ช่วงล่างก็ ดำสนิทดีนะคะ รายละเอียดพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปนี่คือพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งบ้างนะคะสำหรับความเดิมของตัวรถ นี่เลยนะคะ ให้ดูซอกนะคะ ซอกเดิมน็อตไม่ขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมาร์คสีทุกอย่างก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมเลย สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังหาอยู่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมโรงงานนะคะ เป็นตัว iTech VGS Turbo นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้ความเดิมของตัวรถด้านหน้าก่อนเลยนะคะ สังเกตว่ายังมีมาร์คสีแล้วก็น็อตยังไม่ขยับเลยนะคะ ไม่มีขยับ คานด้านล่างก็ตรงไปไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีการคดงอนะคะ หม้อน้ำเดิมนะคะ สติกเกอร์ มาร์คสี บาร์โค้ดทุกอย่างอยู่ครบหมด แผ่นเพจโรงงานนะคะ หัวหมุดสีดำ ความคมเหลี่ยมช่องเม็ดอาร์คคมชัดกันทุกจุดเลยนะคะ อันนี้คือแบบให้ดูกันแบบทุกจุดจริงๆนะคะ ถ้ารถไม่สวยจริงไม่กล้าให้ชมแบบทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะคะ นี่ให้ดูด้านในนะคะ คันนี้มี ABS ด้วยนะคะ สภาพห้องเครื่องมาร์คสีต่างๆ คือยังครบหมด นี่เลย ให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ว่ามาร์คสีต่างๆ คือยังอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ นี่เลยเม็ดอาร์คนะคะ แก้มอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ตรงเป๊ะไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีการเจียแต่งหรือว่าไล้ทำสีมาใหม่นะคะ นี่เม็ดอาร์คคมชัด น็อตไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยคันนี้เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์เรืองแสงเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดนะคะ นี่ให้ดูเลย อันนี้ฝากระโปรงไม่เคยไขไม่เคยถอดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของตัว Super Platinum คันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลย ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกระดิ่งหน้าช่องกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ